น้องอยากรู้ครูอยากสอนครั้งที่หนึ่งค่ะ โปรเจกต์นี้ค่ะเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากการที่น้องๆเด็กๆหลายๆคนเนี่ยค่ะมีมุมมองเกี่ยวกับอาชีพเนี้ยค่ะว่าอาชีพเนี้ยเป็นอาชีพแค่อาชีพเสริมอาชีพทำงานพาร์ทไทม์คงไม่ได้เป็นอาชีพที่มีอนาคตอะไรมากถึงเวลาแล้วที่น้องๆหนูๆต้องคิดดูใหม่นะคะเพราะว่าอาชีพเนี้ยค่ะเป็นอาชีพที่เราสามารถเรียกได้ว่าเป็นวิชาชีพเลยก็ได้เป็นอาชีพที่จะต้องมีความรู้ต้องมีศาสตร์ต้องมีความเข้าใจและมีเทคนิคที่ถูกต้องค่ะในการนวดนอกจากนี้การนวดไทยเนี่ยขึ้นเป็นมรดกโลกแล้วนะคะเราจำเป็นที่จะต้องช่วยกันยกระดับเพื่อให้การนวดเนี่ยมีศักดิ์มีศรีเท่าเทียมกับอาชีพอื่นๆแล้วก็สมกับเป็นมรดกโลกด้วยค่ะสำหรับน้องๆอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปีค่ะที่ยังไม่เคยเรียนนวดมาก่อนเลยเราลองค้นหาศักยภาพไปด้วยกันค่ะตอนนี้ครูปอมมีโครงการสอนฟรีให้กับน้องๆอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปีในโครงการที่ชื่อว่าน้องอยากรู้ครูอยากสอนครั้งที่หนึ่งค่ะเราจัดสองวันนะคะวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเราจะสอนเรื่องเกี่ยวกับการนวดศีรษะบำบัดอาการไมเกรนและในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคมค่ะเราจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการนวดเท้าแก้อาการรองช้ำค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะเรารับจำนวนจำกัดค่ะสามารถติดต่อครูปอมได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook แล้วก็ทางโทรศัพท์นะคะอยากจะเพิ่มขึ้นไปให้น้องๆเข้าใจอีกนิดนึงค่ะการนวดเนี่ยนับเป็นภาษาสากลนะคะเราไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ภาษาอังกฤษไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ภาษาไอทีภาษาคณิตศาสตร์เราก็สามารถสื่อสารได้กับคนทั่วโลกเพราะว่าการนวดเป็นภาษาสากลน้องๆอยู่ที่ไหนก็สามารถทำงานได้ทั่วโลกเลยค่ะเราสามารถทำงานได้ตั้งแต่วันที่เราเริ่มเรียนจนกระทั่งถึงวันที่เราเริ่มมีอายุแก่ขึ้นนั่นแปลว่าอาชีพนวดเป็นอาชีพที่ติดตัวเราค่ะอยากให้น้องๆหนูๆได้ลองเข้ามาเรียนดูนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดสนใจครูปอมเรียนเชิญนะคะวันนี้ครูปอมไปก่อนแล้วนะคะเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ